สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า บ่ว่าสิเป็นหุ้นนิเคอิหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์ ลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยจ้า รัฐบาลไทยของเฮานี่คือนับมือไกลเข้ามาแล้วเนาะเพราะมื้อนี้วันที่11แล้วเนาะจ้า ถ้าบ่อยากพลาดอย่าลืมกดติดตามและก็สั่นกระดิ่งไว้รอจ้าเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทางใหม่ๆให้เนาะจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยจากสูตรเม็ดเดียววันที่11วันอาทิตย์จะเดือน8เดือนสิงหาคม2567ฮานอยแอดจอยลงให้2สูตรจะมีมัดรวมกับเม็ดเดียว สำหรับเม็ดเดียวนี่ก็คือเด่นวิ่งรูดตัวเดียวจับให้เป็นแนวทาง8คู่จ้า สำหรับผลฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่10วันเสาร์จากเมื่อวานเด่นไปที่0วิ่งรูดจะสำหรับสูตรเม็ดเดียวสำหรับน้อยเฉพาะกิจ723ลาง81เฉพาะกิจพลาดไปจ้า สำหรับรอบพิเศษ466ลาง26รอบพิเศษก็พลาดไปเนาะ สำหรับรอบปกติบน208 08จับคู่เข้ากันไปตรงๆแต่ว่าเน้นพี่ตัวเนาะ เด่น0วิรุธ0มาจ้ะ สำหรับ2ตัวหลังปกติจะ05 05เข้ากันไปตรงๆอีกรอบปกติปังเด้งบนล่าง2ตัวหลังปกติมาเน้นๆตรงๆเด่น0วิรุธ0เด้ง สำหรับรอบ VIP บนพลาดไปจ้ะผลคือ276สำหรับ2ตัวล่าง VP 20เข้าไป02จ้ะโอ้โหสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้กับปังอีกจ้า เด่น0วิ่งรูด0เด้งจ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮานี่ เข้า2น้อยจะรอบปกติเด้งบนล่างรอบ VP ล่าง2002เนาะ สำหรับตัวเน้นไอ้จอยจับเน้นให้แค่เข้าคู่เดียวจะ05โอ้โห0มา0มา3คู่เน้นให้เข่าคู่เดียวเนาะสำหรับตัวเน้นก็ถือว่าบ่เป็นอย่างเนาะจ้ะ เขาตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้ะแอดจอยสิได้มีกำลังใจวางแนวทางจ้า สำหรับมื้อนี้เฮาก็ ลุ้นกันต่อจากกับฮานอยสูตรเม็ดเดียว รับชมไว้เป็นแนวทางจะถ้ามักถ้าชอบจังไดกะจังคอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าแล้วก็มีหลุด ผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับเม็ดเดียววันนี้เด่นไปที่ 3วิ่งรูดจ้าสายวิ่งสายรูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จะจำให้เป็นแนวทาง8คู่จ้า3จับคู่มี35 36 37 38 32 31 30ตามด้วย39จ้ะ สำหรับเม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่35 38 39กับ36จ้ะ สำหรับเม็ดเดียวนี่ก็คือแอดจอยให้4น้อยจ้ะเฉพาะกิจถึง VIP เลยจ้ะหรือว่ามักอยู่ในรอบใดกะลองนำพิจารณาลองนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักเผื่อมีตัวที่ชอบเผื่อมีตัวที่ ตรงใจและจังคอยตามเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆละกันเนาะจ้ะขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า